First.
สวัสดีค่ะ ฝากเราพวกเราสองคนไป
เอ้
ไม่ชินเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มากันสองคนมันเหงา
เฮ้ย
นี่เรามีกี่คน
อ่ะแล้ววงต่อไปอ่ะ
วงต่อไปวงอะไร
อ่ะให้ PROXIE PROXIE ก่อน
มา PROXIE
PROXIE เหรอครับ เอ้ยโย PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
เอา BUS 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 seven eight nine
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับพวกเรา
BUS
เขามีความคมกันหมดเลยเราเรา
ยังไงดีอ่ะ
มีป่ะ ไม่มีเข้าสคริปต์เลยอ้าวทำไมวันนี้วงมาสองคนเลยเนี่ย ปกติวงมีตั้งหลายคนไม่ใช่เหรอทำไมวันนี้มากันแค่วงละสองคนเองครับ
เดี๋ยวมาหาสมัครเพิ่มแถวนี้ค่ะ สนใจอยู่ในวง
อ่า
4EVE เพิ่มไหมคะเฮ้ย
เฮ้ย
เรื่อง dance นี่พี่ถนัดมาก
ภู
เฮ้ย
ภูเนี่ยดูจะอยู่ในวง 4EVE ได้นะ
ทำไมครับพี่ชาย
เฮ้ย น้องชาย เอ้
ไม่
หา
ช่วยสลับที่กับองลีได้ไหม
ค่ะ
เธอ
ฮะ
สลับที่กับองลีได้ไหม
ได้อ่ะ
องลีสวัสดี โอ้ เราไม่ได้จะบอกอ่ะ ไม่มีแล้ว
โอเคก็จริงๆแล้ว ดีใจมากๆเลยนะครับที่ที่เราก็ยัง ไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้แหละ เราก็ดีใจมากเราสองคนนะครับที่ เราก็ดีใจมากนะครับเราสองคนที่ ครับผมก็ดีใจจริงๆนะครับสำหรับเราสองคน สองคนเราที่ ที่เราสองคน
ยัง
อ๋อ ดีใจที่เรายังมีแบบพอมีเพื่อนมีฝูงอยู่บ้างนะพี่พีนะ เพราะว่าจริงๆแล้ว พีพีเขาเป็นคนแบบเพื่อนเยอะ อ่ะเกี่ยวกันไหมเนี่ย
เป็นเพื่อนๆไงเพื่อนๆในวัยเดียวกัน
ก็ดีใจนะครับที่ที่วันนี้อ่ะในในใน part นี้อะไรเงี้ยก็อยากจะชวน หลายๆคนที่เหมือนกับว่าเราเป็น แฟนคลับเขาแล้วก็รู้จักกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยากอยากจะมาให้อยู่ในคอนเสิร์ตของเราด้วยในคอนเสิร์ตของคู่นะพี่พีนะ
ใช่ครับ
ใช่
จริงๆเราไม่มีตังค์จ้าง
เพราะว่าอะไร
เพราะว่างบหมด
ลงฉากแล้วใช่ไหม
ลงกับน้ำนี้หมดละ
น้ำเนี่ยเหรอ บ้าจริงๆแล้วคือหมายถึงว่าเป็นคอนเซ็ปต์ Double Trouble ไงเราก็เลยเอามา
สองคนใช่
สองคนสองคนนะครับผมวันนี้ก็สนุกมากนะครับยังไงก็ขอเสียงทุกคนอีกทีได้ไหมครับ
ฮะ
โอเค งั้นก็ ขอเสียงทุกคนอีกทีได้ไหมครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฮะ
ไปทางนู้นไปทาง
เขาให้ไปทางนู้นอันนี้
ไปทางนู้นเหรอ
อันนี้เขาให้ไปทางนู้นมาทางนี้
ไปทางนี้ อ้าว
เอา
ไปทางนี้
ไปทางไหน
ไปทางนี้
เอ้า
ขอบคุณนะเพื่อนๆ
ครับ